สวัสดีครับ ท่านผู้ชมที่เคารพช่องโชคดีดอน ยูทูป ครับ เลื่อนจ่ายประกันรายได้ยางพารางวดหนึ่งนะครับ ก่อนหน้านี้บอกว่าจะมีการโอนเงินโครงการประกันรายได้ หรือว่าเงินส่วนต่างยางพารานะครับ งวดหนึ่งว่าจะโอนเข้าบัญชีให้กับเกษตรกรชาวสวนยาง ยี่สิบหก พฤศจิกา วันนี้เลื่อนแล้วนะครับ เลื่อนออกไปจนกว่าจะมีการประกาศวันโอนนะครับเรื่องเนื่องจากมีปัญหาในทางปฏิบัติเล็กน้อยต้องเคลียร์กันก่อนระหว่างการยางแห่งประเทศไทยกับธนาคารธกสเนื่องจากมีระเบียบข้อปฏิบัติที่ยังไม่ลงตัวกันอยู่ ก็จะต้องมีการเคลียร์กันก่อนเมื่อเคลียร์กันเสร็จสรรพสามารถโอนได้วันใดวันที่เท่าไหร่ ก็จะมีการประกาศออกมาจากหน่วยงานของทางราชการ ทางช่องเราจะติดตามข่าววันโอนมาให้ทราบอีกครั้งหนึ่งนะครับแต่เลื่อนนะครับยางพาราเลื่อนจ่ายประกันรายได้หรือส่วนต่างงวดหนึ่งครับในขณะที่การโอนจ่ายเงินโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวงวดสองกำลังมีการโอนนะครับ ก็ทยอยมีคนได้รับเงินไปเรื่อยๆนะครับ ซึ่งข้อมูลล่าสุดทั้งธกสกรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์ได้ประมวลข้อมูลร่วมกันแล้วว่าเงินเพียงพอจ่ายสำหรับผู้ระบุวันเกี่ยวข้าววันที่ เก้า พฤศจิกายนถึงวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายนนะครับงวดสองก็กำลังมีการโอนไปเรื่อยนะครับก็ทยอยมีคนได้รับเงินไปเรื่อยหากว่าใครยังไม่ได้รับเงินก็ต้องรอไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่ามีการโอนน่าจะโอนช่วงนี้นะครับโอนช่วงวันนี้พรุ่งนี้ไปเรื่อยแล้วก็น่าจะโอนครบทั้งหมดสำหรับผู้ที่ระบุวันเกี่ยวข้าว เก้าถึงสิบสี่ พฤศจิกายนจะได้ครบทั้งหมดนะครับเพราะว่าเงินมีเพียงพอจ่ายส่วนผู้ระบุวันเกี่ยวข้าว สิบห้า พฤศจิกายนต้องรอโอนหลังได้รับงบเพิ่มก่อนนะครับงวดสามก็เช่นเดียวกันครับงวดสามก็คือผู้ระบุวันเกี่ยวข้าว สิบหก ถึง ยี่สิบสอง พฤศจิกายนก็จะโอนหลังจากคณะรัฐมนตรีได้อนุมัติงบเพิ่มซึ่งวันที่จะมีการพิจารณาอนุมัติงบเพิ่มก็คือวันที่หนึ่งธันวาต้องรอฟังข่าวหลังวันที่หนึ่งธันวาครับว่าจะโอนผู้ระบุวันเกี่ยวข้าววันที่สิบห้าพฤศจิกายนนั้นวันที่เท่าไหร่และงวดสามจะได้โอนวันที่เท่าไหร่รอฟังข่าวการจัดสรรอนุมัติงบเพิ่มวันที่หนึ่งธันวาก่อนนะครับหลังจากนั้นจึงจะมีการโอนต่อไปสำหรับผู้ที่ระบุวันเกี่ยวข้าว เก้าถึงสิบสี่ พฤศจิกายนรอรับเงินโอนครับกำลังโอนไปเรื่อยๆนะครับอาจจะไม่ได้วันนี้วันเดียวอาจจะมีวันพรุ่งนี้หรือวันต่อๆไปเขากำลังโอนครับจะได้ครบทุกรายอย่างแน่นอนครับสวัสดีครับ